สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยมาแล้วท่านผู้ชม คลิปนี้มาช้า คุณพ่อคุณแม่คงสิรอนานแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม หนูน้อยทยอยลงให้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ หนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามลาวพัฒนารวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยกันก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านอื่นคลิปหน้า หนูน้อยทยอยลงให้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้หนูน้อยสิมาวางเลขเด่นให้พ่อแม่ FC ก่อนเด้อค่ะเด้อ เลขเด่นรวมห้าสูตรหนูน้อยกับพร้อมหลักร้อยแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ สโลแกนเด้อท่านผู้ชม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อท่านผู้ชม ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะคะ ขอหัวใจรัวๆเลยเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ รวมเลขเด่นแอดมินหนูน้อยห้าสูตรท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาสามตัวบ่แตกเนาะค่ะเนาะ เลขออกเบิ้ลเด้ท่านผู้ชม เลขออกเบิ้ล งวดที่ผ่านมาผ่านทั้งห้าสูตรเด้อท่านผู้ชม หลักร้อยกับผ่านคือกันท่านผู้ชม เดี๋ยวเอารวมเลขเด่นห้าสูตรก่อนนะคะเนาะ งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม รวมเลขเด่นห้าสูตร งวดนี้สูตรใดสิหลุด สูตรใดสิเดินต่อท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกัน เด่นเดินดีเข้าไปที่เด่น 4 เลขติดเข้าไปที่เด่น 2 สองตัวมาหนึ่งตัวเข้าไปที่เด่น 9 สองตัวสูตร 2 เข้าไปที่เด่น 2 เลขไม่มาด้วยกัน เอาอยู่ ดับคู่เอาอยู่นะคะ จับคู่กันได้ ถ้าหากจับคู่กันเนาะค่ะเนาะ จับวินกันก็สิได้ 4224 เนาะท่านผู้ชม สามตัวบ่แตกเพราะว่าเลขออกเบิ้ลเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดถืกยินดีนำท่านผู้ชม งวดนี้มาเก็บเกี่ยวข้อมูล ตามต่อลาวพัฒนา ออกมื้อแลงนี้เนาะค่ะเนาะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ งวดนี้เด้อท่านผู้ชม ลาวพัฒนาหนูน้อยเลขชนกัน เลขชนกันสิตัดสินใจเอาจังใดท่านผู้ชม เลขชนกันแล้วสิมาบ่ สิหลุดบ่ ถ้าหลุดตายยกกลุ่ม ยกช่องเลยเด้ท่านผู้ชม ถ้าเลขเด่นหนูน้อยหลุด หากท่านใดที่เลือกเอาเลขเด่นเนาะค่ะเนาะ ท่านใดที่เลือกเอาพ่อช่างไฟเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ สำหรับพ่อช่างไฟงวดนี้พ่อ ย้ำมาแล้วที่ท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อบ่ทันได้ปล่อยให้หนูน้อยอยู่หนูน้อยก็รอคือกัน เพราะว่ามื้อนี้จังได๋ก็ได้เฮว่าซั่นท่านผู้ชม เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ถ้าติดตามพ่อช่างไฟเอานำพ่อ เลขเด่นเลขรูดเลขจับคู่ หนูน้อยว่า บ่พลาดดอกท่านผู้ชมได้บ่อยอยู่พ่อช่างไฟได้ดูท่านผู้ชม เลขพ่อเพิ่งก็หลุด3งวดหลุด3งวดกลับเข้ามาแล้วท่านผู้ชม คิดว่าน่าจะเดินต่ออยู่นะท่านผู้ชมมื้อนี้พ่อมั่นใจ พ่อมั่นใจแฮงเด้ท่านผู้ชมยังไง ก็ได้ตังค์แน่นอนบ่ต้องไปหาเลขไสแล้วหนูน้อย ถ้าอีกจักหน่อยพอฟันให้ จังไดก็ต้องได้เฮได้ เงินคือเก่า เพราะว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่างวดเบิ่งหันหนูน้อยตายเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยไปรูด8บ่ได้รูด2นำพอเด้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมคลิปนี้มาเก็บเกี่ยวข้อมูลรวมเลขเด่นหนูน้อย กันก่อนเนาะค่ะเนาะจังเอาไปเทียบใส่กัน กับของแต่ละเซียนแต่ละท่านเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 23/4/68 นะคะเด่นเดินดี ท่านผู้ชมเด่นเดินดีหนูน้อยงวดนี้ มันชนกับปูสังขะอีกแล้วดิท่านผู้ชม ไว้ท่านผู้ชมหนูน้อยเขียนผิดเด่นเดินดี เด่นเดินดีเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ได้เด่น012ชนกับปูสังขะเด้ท่านผู้ชม งวดวันหนึ่งหันชนกัน3 4 5เด้อท่านผู้ชมงวดนี้ชนกันอีกแล้ว012มันคือชนกันจังสันล่ะท่านผู้ชม เด่นเดินดีได้เด่น012นะคะสาธุขอให้เดินต่อเนาะท่านผู้ชมต่อมา เลขติด เลขติดนี่เดินดีท่านผู้ชมสุดเลขติดนี่เดินดีกว่าหมู่อยู่ดิ อย่าว่าย่องงวดนี้หลุดเด้อท่านผู้ชมเด่นเดินดี เด่นเดินดีงวดนี้ได้เด่น1 8 5เลขเด่นร่วมหาสูตรหนูน้อยชนกันเด้อท่านผู้ชม ชนกันหลายตัวพร้อมท่านผู้ชม ต่อมาสองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัวนี้มีสองสูตรเด้อท่านผู้ชมมักสูตรใดเลือกเอาสูตรนั้น ช่วงนี้เดินดีทุกสูตรเด้อค่ะเด้อ สองตัว มาหนึ่งตัว บางงวดก็ลอยมานำกันอยู่เด้อท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัวนะคะ งวดนี้ได้เด่น 3 กับ 2 คือบ่เคยได้จักเทื่อท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัว งวดนี้ได้เด่น 3 กับ 2 คือบ่เคยได้จักเทื่อ งวดนี้ได้เด่น 3 กับ 2 ต่อมาสองตัวสูตรสอง สองตัวสูตรสองนะคะ อันนี้สูตรหนึ่ง อันนี้สูตรสองเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ได้เด่น 1 กับ 2 ท่านผู้ชมเห็นไปว่าเลขแนวทางชนกันไปที่ตัวใด สูตรนี้ท่านผู้ชม สองตัวสูตรสองนี่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเทียบเอาเด้อค่ะเด้อ งวดใดที่บ่ชนกับสูตรนี่ท่านผู้ชม สิมักจับคู่กันได้กับเด่นเดินดี ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งบ่หลุด เปอร์เซ็นต์จับคู่กันได้ บัดที่นี่งวดนี้ท่านผู้ชมชนกันไปที่ 1 กับ 2 หนูน้อยคิดว่า 1 กับ 2 นี่จั่งใดก็ต้องมาตัวหนึ่ง หรือว่ากอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชม คิดว่าจั่งซั้น เพราะว่าสูตรนี่ สองตัวสูตรสองนี่ท่านผู้ชม สามารถกอดคอกันมาได้ทุกเมื่อเด้ท่านผู้ชม สูตรนี่ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ ไม่กอดคอกันมาเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าเคยกอดคอกันมาแล้ว ตั้งแต่หนูน้อยวางมาสองสามครั้งแล้ว สูตรนี่กอดคอกันมาได้ทุกเมื่อท่านผู้ชม สองตัวสูตรสอง ต่อมาเลขไม่มาด้วยกันเด้อท่านผู้ชม ตั้งแต่วางมากอดคอกันมาครั้งเดียวเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ ก็คือ 7227 จำได้บ่ลืมท่านผู้ชม เลขไม่มาด้วยกันนะคะ ดับคู่บนล่างเด้อท่านผู้ชม สูตรนี้ดับคู่บนล่าง แต่เป็นเลขเด่นที่มาได้นะคะ แต่จะไม่กอดคอกันมา งวดนี้ได้เด่น เป็นเลขเด่นที่มาได้นะคะ แต่จะไม่กอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ ได้เด่น 7 กับ 2 ท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่ท่านผู้ชม เลขชนกันหม่องใด เลขชนกัน 1 กับ 2 เด้ท่านผู้ชม รวมเลขเด่น5สูตร 1 2 3 4 5 มี0มี1มี2 0 1 2 8 5 3 3 2 7 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวท่านผู้ชมรุ่น3ตัวแตกคือเก่า เลขชนกันไปที่1 1 1 1 2 3 1ชนกันไป3สูตร 2 2 2 2 1 2 3 4 2ชนกันไป4สูตรท่านผู้ชม1 2 3 4 1 2 3เลขเด่น1กับ2เด้ท่านผู้ชมเพอ1 2สิบ่กอดข้อกันมาบ่ท่านผู้ชม1 2 2 1เด้อค่ะเด้อบัดที่นี่สิรูดตัวใดหนูน้อยบ่ฟันให้เด้อค่ะเด้อหนูน้อยมัก1กับ2อยู่ตอนนี้หนูน้อยตัดสินใจบ่ถูกท่านผู้ชมหนูน้อยตัดสินใจบ่ถูกเบิ่งทางเลขแล้วรวมเลขเด่นหนูน้อยเด่นตอนนี้เด่น1กับ2ชนกันท่านผู้ชมของปู่สังขะ012ดิท่านผู้ชมของปู่สังขะเด่น012 0กับ2หนูน้อยว่าจังใดก็ต้องมาตัวหนึ่งหรือกอดข้อกันมาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อรวมเด็กเด่นหาสูตรหนูน้อยต่อมาหลักร้อยท่านผู้ชมหลักร้อยเดินดีเด้อท่านผู้ชมหลักร้อยเดินดีทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยนะคะหลักร้อยงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมเข้าไปที่เด่น4 2เข้าไปหลักสิบล่างเลขออก2499นะคะเนาะเข้าไปที่หลักสิบล่างแม่นบ่ท่านผู้ชม10หน่วย24หน่วย10แม่นท่านผู้ชมเข้าไปที่หลักสิบล่างงวดนี้มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะหลักร้อยลาวพัฒนางวดนี้เด่น งวดนี้ได้เด่น 901 นั่นท่านผู้ชม 901 ท่านผู้ชมว่ามันชนกันบ่ ชนกันไปที่เลข 1 ดิท่านผู้ชม 68 สูตรหลักร้อยนี่มันชนกันกับเด่นเดินดีดิท่านผู้ชม เด่นเดินดี 3 4 5 หลักร้อยได้ 2 3 4 บัดที่นี่มันเข้าไปที่เด่น 4 ของปู่สังขะงวดบางหันก็ได้ 3 4 5 คือกันเนาะค่ะเนาะ มันก็ชนกัน มันเป็นคืองวดบางหนึ่งหันไหมท่านผู้ชม นี่มันคือกันเลย นี่ท่านผู้ชม งวดนี้มันชนกัน 3 กับ 4 มันบ่ มันเข้าไปที่เด่น 4 งวดบางหันมันชนกันไปแบบนี้ งวดนี้มันชนกันไปแบบใดท่านผู้ชม มันเป็นคือวังหนึ่งหันเด้ เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับหลักร้อยท่านผู้ชม เด่น 901 นะคะ ตัวไหนจะมา บ่แม่นว่าให้ไปแต่หลักร้อยเด้ท่านผู้ชม หลักสูตรนี้ไปได้ทุกหลักนะคะ แต่ว่าเน้นหลักร้อย ไปได้ทุกหลัก เน้นหลักร้อยนะคะ สายวิ่งสายรูดตอนนี้เด่น 1 กับ 2 ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเบิ่งหนูน้อยสรุปก่อนเด้อค่ะเด้อ หรือว่าท่านใดสิรูดตัวใดก็รูดได้เลยท่านผู้ชม 1 กับ 2 จะรูดทั้งสองตัวก็ได้เลย ตอนนี้หนูน้อยคิดว่า 1 กับ 2 มาแล้วล่ะท่านผู้ชม ทุนน้อยคือหนูน้อยสิรูดตัวใดหนูน้อยตัดสินใจยังบ่ถูก เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้หนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ